ราคาหามื่นกับ4ี่ร้อยบาทเป็นขายเป็นเม็ดเม็ดกะเลพี่น้องเลยเนาะเม็ดหนึ่งเป็นขายเจ็ดร้อยบาทพี่น้องเลยรวมทั้งเม็ดเจ็ดสิบสองกะเลเนาะลวงลวงลวงสั่นนี่เม็ดสองเม็ดพี่น้อง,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 นน ET, 2, องที่บาา่าวพมีซื้อต่อออกนอกเลยลวงยาวในเช้าสี่เม็ดเป็นเงินนี่หามื่นกับ4ี่ร้อยบาทเนาะแต่บ่าวพมีสิพอนที่จ่ายก่อนนี่สามมื่นพี่น้องเลยเนาะแมนบอลตี สามหมื่นไรสามหมื่นกับสี่ร้อยพี่น้องเอ๋ยแต่พูดว่าจีถกเงินในมือไดเนาะแล้วบันนี้ยังเหลือสองหมื่นก็เก็บโฮมพี่น้องเอ๋ยบันนี้ก็อันนี้ก็นนกหาได้กับน้องเนาะเพื่อสีได้เนี่ยนี่จากนี่มาพี่น้องเนาะจากลักขวัวเก่าบาพามีมาฮอดน้องละตียืนสองเมตดเนาะสองมเอองมตดความเาาจากพุ่นมาจากน้องะตีพวกแหละพี่น้องเอ๋ยมาฮอดพี่พี่น้องฮอดปากทางพี่น้องกะ เซาซีสองเมตรคูณเซาซีพี่น้องเลยมีว่คัันสื่อต่อออกพี่น้องเอยกาซิไ่เซาและกากะเห็ทเพื่อนขัวฝั่งนี้เนาะาะได้โล่งแน่ว่ะอา้าโทษนาตีเบิง่งอันนี้เป็นคุดเนาะยังโบยังโบแล้วเด้ยนน้องหลานเนาะสบายดีพี่น้องสบายดี โดยกับสบายดีเบริร์สุขุสุคนเดอ้อพี่น้องเอ,งเอ,งเอง๋ยเนาะมือนี่มาพบมาพ่อกับบาวพามีกับน้องลาตีพี่น้องเอง๋ยเปิดภาพมือนี่ก็อยู่เพื่อนนองลาตีเนาะมือนี่อาเป้งคอเสื่อ,อนี่นังมือนี่อยู่กันชองไอ้น้องพี่น้องเอง๋ยไม่ตู้เพิ่อนอยู่ในเนาะนอนเหยียดแข้งเหยียดขากอิ่นว่าอากาศกฮ้อนแน่พี่น้องเอง๋ยมือนี่บวาพามีกับน้องลาตีอยู่เพื่อนเนาะ หากามาเตวีกน้องลตีเนาะโดยกับเอฟซีเพิ่นถามมานพี่น้องเนาะว่าเห็นน้องลตีปล่อยคลิปมือเศร้าในบนังเอยเศร้านี่โอ้เพิ่นทักมาถามพี่น้องเอกรายทานอยู่เนาะแล้วก็เพิ่นก็คอมเมนต์ในช่องบอพมีแน่แล้วก่าในช่องน้องลตีแน่พี่น้องเอ๋ยเนาะเรื่องทีดินน้องลตีเนาะทีดินราคาห้าหมื่นสี่ร้อยบาทพี่น้องเอ๋ยที่ว่าบอพมีว่าอยากขอต่อออกเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุที่แบบบาพามีขอต่อดินอ๊อกพี่น้องเอนะ๋ยเนาะความความยาวของดินสอ,องเมตรนะละตีเนาะความความกว้างพี่น้องเอ๋ยเนาะความกว้างนะ่ะสองเมตรลวงยา,นะาวน่ะสัสี่เมตรพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าคือเฮาเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าเอฟซีติดตามบาพามีตั้งตแตนะ่เริ่มแรกนลลันเนาะเริ่มแรกตั้งแต่เผาทา,านพี่น้องเนาะตั้งแต่ไอเตียงเพิ่นไปหาเลขแรกพี่น้องเอ๋ย กะซีคู่นาะอว่าเฮาพิกพันชีวิตมาฮอดมือนี้นอะลาตีเนาะวันนี้พี่น้องเอ๋ยคือชุมเฮาก,กะเห็ดยูนะทูปเนาะทั้งสองไอ้นอ้องคือเฮือนซานเนาะเดี๋ยวจะหน่อยลังคิปบพัพมีสิให้เบิ้งพี่นอ้องเอ๋ยเฮือนซานบาับพมีบุมมีเฮือนรั้วพี่นอ้องเอ๋ยกระซุงสานนอนะ้องเนาะวิเห็ดกินอยู่เดินพูแหละพี่นอ้องเอ๋ยกะมีอยู่ทางในนะเนาะเดี๋ยวบาพมีสีให้เบิ้งพี่นอ้องแต่แต่ต้องใส่แก๊สนอลาตีเนาะแต่เฮาพับบริชัยละตีกนะบบเป็นพี่น้องเอ๋ยบบเป็นบบเป็นใส่เตาแก๊สเน วันนี้บอพามีกะบุคคลเก่งปันไดเรื่องเตาแก๊สกับพี่น้องเอยเพราะว่าเจาะช่วงนั้นก็ให้เพื่อนใส่เตาแก๊สนอระตีเนาะโดยวันนี้พี่น้องเอยบอพามีว่าชิคอพอนเนาะที่ที่ขางเพื่อนบอพามีเนี่ยแหละพี่น้องเอยหรือว่าเพื่อนเสาเพชรนอร์ตีเนาะโดยที่ว่าเฮาคอซื้อน้ำเพิ่นตะกี้พี่น้องเอยดินบอพามีนี่ราคาสิบหกล้านนอรตีเนาะสิบหกล้านกีลพี่น้องอ่าประมาณสองหมื่นสามหมื่นนอรตีหอดบอก ประมาณสองหมื่นกัวกพี่น้องเอชไมตะกี้แม่บุญทวีซื้อให้เนาะโดย,โโดยบันนี้ขอต่ออ,อ,กอีกนอนละตีเนาะช่วงนั้นเนาะเม็ดหนึ่งบนาเม็ดหนึ่งหลังจากขี้เทือนเห็ดชานแล้วบันนี้ไซคาเฮือนบ่าวพมีนี่ถือดินเพิ่นพี่น้องเอ๋ยแล้วบ้านนอกบ้านหน้าเฮาแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้อันยับออกนอนละตีเนาะพอว่าถือดินเพิ่นนี่เพิ่นพิษพี่น้องเอ๋ยบันนี้ขอ้อยับออกอีกเม็ดหนึ่งบันนี้เนาะตอนนั้นก็บหมื่นกัวบนละตีเนาะ ออกเม็ดหนึ่งพี่น้องเอ้ยบัหน,นี่บาพมีว่าเห็ดเทือนคั้วนะพี่น้องเนาะอันนี้การนำผักนำแหง้งของบาพมีกับน้องเ้ยพี่น้องเด้อเนาะที่ว่าเห็ดคลิปก็ยังไ้เบิง้งพี่น้องเอ้ยโดยเพราะว่าเฮาเก็บโฮมเนาะเก็บผาเก็บซิปกับน้องพี่นอ้นองเอ้ยซิมมหอดจุดๆนี่เนาะกับเห็ดยูทูปกับคือเฮาหู้แหละพี่น้องเอ้ยยอดวิวก็ไดดถ้าว่าวิวขึ้นกับพ่อได้แน่ถ้าว่าวิวลุดกับ่บได้นอละตีเนาะ โดยบันนี่พี่น้องเอ้ราคาที่ดินนี่ที่บอพมีสิพอนเนาะราคาหามื่นกับ4ี่ร้อยบาทเป็นขายเป็นเม็ดเม็ดกะเลพี่น้องเอ้เนาะเม็ดหนึ่งเป็นขายเจ็ดร้อยบาทพี่น้องเอ้รวมทั้งเม็ดเจ็ดสิบสองกะเลเนาะลวงลวงลวงสั่นนี่เม็ดสองเม็ดพี่น้องที่บอพมีซื้อต่อออกนอกเลยลวงยาวนี่งเซาสี่เม็ดพี่น้องเอ้ตุกยูเจ็ดสิบสองกะเลเนาะบุหัวฟังไทยเพิ่นเอิญจังไงพี่น้องเอ้ยแหลเป็นเงินนี่ ห้าหมื con, os, ่นกับสี่ร้อยบาทเนาะแต่บ่าวพามีสิพอนที่จ่ายก่อนนี่สามหมื่นพี่น้องเอลยเนาะแมนวลิตี้สามหมื่นเลยสามหมื่นกับสี่ร้อยพี่น้องเอลยแต่บุหัวจีเถาะเงินในมือใดเนาะแล้วบัดนี้ยังเหลือสองหมื่นก็เก็บโฮมพี่น้องเอลยบัดนี้ก็อันนี้ก็หาได้กับน้องเนาะเพื่อสีได้เพื่อเพื่อสีได้ชั้นนี้พี่น้องอันนี้อันนี้กะบบเดะเพ็ดคลิปกะบบเดะอยากอันวาสีหาบริจาคเนาะพี่น้องเนาะบบแมนนี่ก็อยาก อยากให้เอฟซีเข้าใจน้ำกันน้องๆเนาะอันนี้คือคือความเฮามาหอดจุดจุดนี้พี่น้องเอ้เนาะทว่าพ่อแม่พี่น้องที่ว่าติดตามชุมเฮาเนาะตั้งแต่เริ่มเผาทานพี่น้องเอ้กับบริลืมได้เนาะบริลืมเนาะหลานเนาะว่าเฮาเฮาเคยเฮาเคยถึกซอยเรือมาพี่น้องเอ้เลยกะขอบุญขอบคุณเนาะทีมงานยูทูบเปิดสุขุสุขคนเลยกะทีมงาน อาผู้ใหญ่แจ่บุญที่เคยช่อยมาพี่น้องไอ้ทีว่ววาเห็ดคลิปเขาก็จะได้คลิปนาลาะนเนาะโดยก็จะไข่อันเพิ่นเบิ่งพี่น้องว่าเก็บโฮมกับน้องเหลือสิพอนอีกประมาณสองสามหมืน่ะนนล l a เนาะสามหมื่นสี่ร้อยบาทพี่น้องเลยแล้วเขาได้อีกก็สิ้จ่ายให้เพื่อนในสองหมื่นนลาะเนาะโดยแต่กระทำว่ามัน,มนกับโอเคบอนาะยพี่น้องดินสัมนมีเพิ่นว่าถ้าว่าไปซื้อบัพรซิมเนล l a เนาะโดยก็ได้เป็นตอนได้พี่น้องเลย แต่ว่าอันนี้เป็นเฮื่อนกุ้เถื่อนเข้าพี่น้องเลยทีญญยย่ว่าผู้ใหญ่เิ่นซอยข้ามาเนาะล่ะเนาะเลฮาก็สงสารไม่เถาเล่าก็อยากได้เฮื่อนคั่วพี่น้องเลยเราว่าเวลาอ่าไปหันไปหนีมันมันก็บสบายเนอะว่ามีเฮื่อนครั่วนะโดยเลยกะสีเก็บพหม,มไม่เถาพี่น้องเลยอันนี้เิ่นทามมาเนาะว่ามี็กิเหตุคลิปเดี๋ยวชีหายเบิ่งก่อนพี่น้องว่าเป็นยังไ๋เนาะมันบบมันก็บ่มันก็แพงอยู่หแหละพี่น้องแต่ว่า เฮาอยากได้ฮะนะเขาก็เอาซะแต่ว่าดินบ่อพมีที่เม่ซื้อไห้กะยังอยู่พุ่นถ้าว่าเฮาจะไปอยู่พุ่นปดคนเฮาโบราณพี่น้องเอกเลยว่ะอ่ะเอาอยู่นี่ซชว่ะขอต่อออกอีกแลวก็เก็บพมเพื่อหาเธอชิปแล้วก็ซื้อเสาพี่นอออ้องเอกต่อเคลื่อนขั้วออกอีกจะซ้ำเซากับพ่อโนระเนาะโดยเ <c oughs> ดียด๋วยวบ่อพมีชิไห้บึ่งเป็นกล่องลังก่อนพี่น้องเอยโดยพี่น้องเองยเนาะอันนี้ก็คือเดินบ้านเดินเฮื่นของบ่อพมีเด้อพี่น้องเองย ว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะติดตามกับซีู้พี่น้องเลยเป็นกำแพงนี่ของพี่ละไม่นะพี่น้องเนาะหรือว่าแม่ละไมพันอยู่ทางฝั่งไทยพันซอยมากพี่น้องเลยแล้วก็ทางในเนาะติบาก่ออันนี่ก็เป็นงบของเพื่อนพันซอยบาพามีมาพี่น้องเลยหละเป็นเพื่อนไม้ตะกี้เนาะ่ว่าเริ่มแรกอันเหตุเพืเ่อนก็คือแม่บุญทวีเพ่นลงมือก่อสร้างให้พี่น้องเลยโดยนี่แหละเนาะเพื่อนซานบาพามีกันพี่น้องเลย ประมาณนี้เนาะก็บอยากซีหกหกในเด้อเนาะเพราะว่าก็ไผ่ล่นได้พี่น้องเลยอันนี้ก็บคุดพี่น้องเลยนี่แหละน้องไม้กำลังออกงามพี่น้องเลยพูพอดีแกงเนาะเป็นน้องไม้สังไผ่นี่แหละอันนี้กับแมนเบิร์ตพี่น้องเอ้ยนะ้องไม้เนะาะกำลังเกิดงามเขาเบิ่งในกล้องนี่คือมันมันสถานที่มันกับนันแน่พี่น้องเลยแต่ว่าที่จริงแล้ว บพมีก็จะเห็ดหน้าบ้านเนาะอันนี้พี่น้องเลเห็ดหน้าบ้านแต่ก็ซื้อดินมาทมอยู่นี้เนาะพอว่านเ้าสิีเห็ดเพือนคัวอยู่นี่พี่น้องมันก็เป็นหน้าบ้านเฮาแต่ก็สิบุมีโต๊ะตังก็บบุมีบนนั่งเนาะฝั่งนั่นก็เป็นหัวเพิินแล้วก็มีนนํำนี่แหละบนเห็ดอยู่เห็ดกินอยู่นี่พี่น้องเลยอันนี้เป็นหน้าบ้านเทละเมื้อนี่ก็เห็ดกินอยู่นอกแล้วก็ยังย่อไปเข่าใน กะสงสารไม่เ่าอะไรพี่น้องเลยสงสารน้องละตีข้างคำข้างคืนกะเห็ดกินนี่พี่น้องเลยแปดเก้าโมงก็ยังพากันเห็ดกินอยู่นอกเลยก็เอาเข่าในเนาะเวลาฝนตกฝนล,ลินกะนี่แหละเงินซานบะพามีกบพี่น้องเลยคือเห็นนี่แหละแต่ก่อนนี่มีก็สังไพเนาะพากันบุกกับน้องคุดแน่หลยก็จ้างคนนําพี่น้องเลยบะพามีคุดเองกับน้องแล้วก็จ้างแน่ นี่แหละเนาะสมุิว่าขันเนาสิต่อมานี้พี่น้องเออต่อ,ต,อต่อเสามาใส่อีกมันกระิถึกดินเพิินฝั่งนั้นเนาะแหละบอกพามีก็เลยว่าขอยับพี่น้องเอยเนาะยับออกมานี่แหละเสื้อกันนี่แหละนี่น,น,นี่เดี๋ยวสิออกไปเบิ่งจักหน่อยก่อนเขาเขาไปเบิง่งเขากะทิยางเข้าไปทางในอันนี้นะบอกพามีต่อเติมหมอกเองเดอ้อพี่น้องเอยอันนี้เนาะนำผักนำแห้งเก็บหาเก็บซิฟกับน้อง แต่ก่อนก็ะซิมีแต่ฝั่งนั้นพี่น้องอันนี้นะต่อออกบนนอนที่ว่าทาซีไม่อันนี้เนาะอันนี้คือน้ำผักน้ำแหง้งเก็บหาเก็บซิฟกับน้องโดยตะกี้ก็เป็นสองอ่าเป็นสองสั้นแดี๋ยวเป็นไหมอันนี้บ่พอมีติดเพดานพี่น้องเลยโอ้ยน้องสาวป้านั่งเข่าไปในพงเออนี่แหละพี่น้องเลยเฮือนชานกันได้ใช้ไม่เถาเนะดีนะอือนี่แหละใช้ให้เพิ่งด้วยหะ่ะล่ะเปิดไหมจะเนี่ย กับประมาณนี้พี่น้องเปิดไฟด้วยหานางใหงสว่างเนี่ยบนบนนอนไอค่ะบนได้ขันห้องพี่น้องเอยแบบกันเองเลยเอ้ีนี่แหละบนนอนพอพามีพี่น้องเลยประมาณช่องแมตหนอนนางเนาะความก่วงกับพี่น้องเลยมีแห้งแหละได้เพดานและพอบ่ได้ตกใส่หัวนอนน่งเนาะฝุ่นบ่ตกใส่พี่น้องเลยเก็บหาเก็บซิฟกับน้องพอได้มาเห็ดบนนอนนี่กระเบื้องนี่กะ อันนี้ซื้อเองเนาะล่ะเนาะอันแหละทางในพุ่นผู้ใหญ่พุนซอยพี่น้องเอ้ยมาพอมีได้เลยกะซอยกันกับน้องพอได้เห็ดเพดานอลไรกับตู้ที่ก็ซื้อเองนด้นนี่เนาะโดยซื้อเองโดยพี่น้องเอ้ยพี่ป้าไม่เท้าสบายดีแม่สบายดีอ่ะโทอกินเข่าแล้วบ่อหนิเนาะได้ยังกินนะแม่กินกับอัน ปิ้งไข่ปิ้งไข่โ,<น>โอ้ไขป่ปิ้งปิ้งไข่<น><น>เออพี่น้องเอ้ยหน้าตาชดใสขึ้นอันมีพี่น้องว่าจะเค้นไม่เท่ากินยา n ั ó งว่าคือแข็งแห้งวันละตีเอาเข่าเอาไปเอามาให้เพิ่นเบิง่ง<า>ด้วยค่ะเพิ่นว่าไม่ตู้คือแข็งแห้งขึ้นกูเกาแท้เพิ่นว่าเนาะเออพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้น้องละตีเอามาให้เบิ่งก่อนเนาะโดยสช้หันนังนอันนี้ได้พี่น้องเอ้ยทาว่า แม่ป้าพ่อลุงท่านใดเนาะพี่น้องอันนี้บริโภคโฆษณาให้เพิ่นเด้อเนาะพี่จีพี่เอ็กตุนเด็กอันนี้แม่เอียข้าวชาวกระเพาะพเราบิดลายเติบไปได้พี่น้องเอเนาะเราจังแทงแทงกว่าเกาพี่จีแคร์บำรุงสายตาบำรุงสายตาอันะนี่เช่าวมาคือลังเช่าวเนี่ยทงบีตัวแดงๆอันนี้บริโภคโฆษณาให้เพิ่นได้พี่น้องความซาบประคุณเพิ่นคือมันดีเนาะอันนี้อยู่ไทยก็มีบ่แม่มาจากไทยนี่นะ พี่น้องเลยฮูบพุงเนาะ<ม>ให้เบิ่งใไกล้และโฆษณาชินค่าเพิ่นสิสิีพพิดกดเนาะไข่แน่บ่แม่ไข่แน่แล้วอืไข่นี่ไข่ลายบอไข่ลายแล้ว <c oughs> ไข่ลายเนาะตัวนี้น่นมันความดันกระเช้าอ่านี่นั่นปวดหัวกระเช้าตัวนี้นั่นความดันปวดหัวตะกี้เนี่ยขอ,อ,อ,องบีกระเช้าแล้วนี่นี้แม่นี่เล่าเจ็บหัวนาะนละทีเนาะเจ็บัวความดันคุณช่างลอยเจ็บชีพตะกี้ บัดนนี ch ้เบิดจะกล่องแล้ตัวนี้ซ้ําเลยชําก็ชํา650บัดนี้650 36อันนี้เป็นช่องพันช่องตัวนี้โดยพันชง100บาทอันนี้600ก็พอได้อยู่น้ํายาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยเนาะวเบิดนี่ก็เบิดลายเติบยังอยู่ในเนาะล่ะเนาะอยู่อ๋อหรือว่าอัน ไม่เท่าสุขภาพแข็งแรงลูกลานก็นดีใจแล้วพี่น้องเลยเนาะต่างจากแต่ก่อนลายเนาะตะกี้จังหน่อยไปห้องหมอจังหน่อยไปห้องหมอเดินเฉา <c oughs> อันนี้นั่นคือฟังจากวิทยุนาะแมหมเนาะ่เป็นโฆษณาแลวไปซื้อพี่น้องแต่ว่าถือกระเพิ่นเนะาะแต่ว่าพี่น้องทานใดเจ็บปวดหัวอะไรก็เจ็บพัวเข่าบ่แหม,มเจ็บหัวเข่ามึนบอกมึนชามึนซาหละ อันทักมาพี่น้องเนาะบาพมีสิแนะนำอะไรกะสิไห้ซื้อพี่น้องเลยบริเอา่าย่างดอกอยากแนะนำนอาบุญบอือด,ด้วยพือว่าไม่เท่าแข้งแหงกับลูกลานก็นดีใจนองลาตีนเนาะเห็ดเบียก,กับมีกําลังใจได้แม่เอ้ยเนาะเท่าบ่สบายนี่บ่มีกําลังใจแล้วลูกลานก็เลยมันนี้เห็นไม่เท่าอยู่ดีมีแหงกินข่าวก็แแ่บ่บ่แม่แ่บยู่นอนรับกินข่าวแชบโอ้โลมพรมแพรก็มีเช้า ไม่เท <t ığımız> ่าอายุเท่าไรแล้วก็แม่แปดสิบเอ็ดแปดสิบเอ็ดปีได้พี่น้องเลยเนาะแม่ตู่บอกเขามีแปดสิบเอ็ดมีแต่ว่าแอลนี่จอากอันนั้นนะแม่เนาะแอลยังเข่งอยู่ไอ้หนี้ห้ากมดช่องยังเจ้าห้าก็กินจักเดือนแล้วนี่นะแม่หอดบ่เดือนบ่ยังบ่อหอดบ่ยังบ่อดอันนี้น่ะบ่ได้เดือนหนึ่ง่องแม่เนาะจะกินเดียกกินแต่ละอันหาหาฉีดเม็ดก็เลยนั่นแหละสมมุิว่าได้มาพี่น้องเลยแต่ละเดือนเนาะมันที่ได้มา สม,มุนบาร์บะมีนนี่ก็ะซองอันนี้เป็นทองซื้อเห็นไหมเท่าทองลาตีก็ะซองบบน,นี้เหนเลยเหตุแบบนี้สั่นแล้วก็เจ็บปวดประสงสารไม่เท่าเนะาเนะไอ้จังไรพี่น้องเอ้ยตื่ว่าสุขภาพตรงมาก,ก่อนแะไรเนาะเดี๋ยวเขาถ่ายเพื่อนซานให้บึงก็ได้เหม่เด้อเพป็นอยากบึงเนาะตาลาตีปะเลยเออไม่เท่าก็คือสกิปกิดหอดผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนั่แหละเนะาเนะครั้งแรกเล <laughs> ยเก็บไว้ก่อน อ,อปนั่งเข่าไปในพูนี่แหละพี่น้องเอ,อ้ยเปิดภาพมาก,กระเบื้องคนละซีได้เหื <c oughs> อนนี่พี่น้องเลยอ,อันนี้บอกพมีทาซีไม่เนาะแต่ว่าห้องน้องละตีอยู่ทึ่งพ่นอนอยู่ทึ่งพี่น้องเลยอ,อันนี้บนไม่เถาเนาะบนไม่เถานอนเย็นได้นี่นะก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเลยอ,อย่าคกุคกคุกเนี่ยก็ขอโทษ <c oughs> ขอภัยน้องละตีอยู่ทึ่งพุ่นพี่น้องเลยขึ้นไปทึ่งพุ่นเนาะใต้ไฟดูฮะล่ะ แลยพี่น้องเลยจักบน,นไม่เท่านอนไม่เท่าในนอนอยู่นี่เนาะล่ะเนาะโดยแต่มาตาัวน้าน้องเลตี้นี่ห้องน้ำห้องน้ำพี่น้องเลยโบโบไฮเบิ้งก็ได้ละโดยอไว้ประมาณนี้พี่น้องเลยนี่ไปครูนี่ก็เครื่องครองพี่น้องเลยตู้เย็นเนาะอันนี้นี่แหละบนล่างถั่วลังจานสิ่งกระปบกได้มีน้ำาดอกน้องเลตี้โดยซื่อมาไว้แต่กรยังกรได้ใส่ยาเถือือ ยังไม่ได้ใช่การล่างี่ช่วงไม่ไหมพุ่นนล l ะเนาะอันอันนี้กับบอลว้ถวยว้บวงใช้ให้เพื่อนบึงด้วยหันนังเป็นหูอยู่ได้พี่น้องว่าได้ค่ะมองเพื่อนเจาะเพราะว่าถวยอยู่ลุมนะพี่น้องเลยต่เื่องนั่นต่กอนว่าเพื่อนเจาะใส่แก๊สนรงนังเนาะเพราะว่าอยู่ในพื้นที่เขาซ้ำนี่พี่น้องเลยทไมทงทำไมทงนองะตีหอยว้อยู่หันเลย ประมาณนี่เลยพี่นอ้องแนมไปทงพุ่นกับบนนอนไม่เถอาเนาะคันว่าเขาดังทานอยู่นี่นอะละตีมันก็จะเป็นไปบ่ได้พี่น้องเลยทางควนันทางคิวโดยแต่ก่อนก็บวสีดังเลยโอ้ยมาคิดกับไม่เถ่าวะอันเขาตรงคันใส่แก๊สเนี่ยเขาดังอยู่ในก็ได้บ่เนาะเนาะนละตีเป็นบมดใส่แก๊สหมดเป็น <laughs> ยันลงปิดแก๊สในชิบส์เลยพี่น้องเลยสิยกเกไปอันเติมอยู่ใช้ละตีบ,บ้านเฮามันกับแพงเด้เนาะ สีหารอยพอได้พี่น้องเ้ยเติมแก๊สก็ได้เนาะเแพงอยู่แต่ว่าเป็นเงินกีบเฮากะสามแสนสองแสนไปอันนี้ก็ห้องน้ำพี่น้องเ้ยใกล้กลักนน่ะแหละเนาะแต่ว่าบหยเบ่งมันอนาคตโดยข้างในก็จะประมาณนี้พี่น้องเลยเือนชนอันนี่ก็เครื่องคลองเนาะแต่ว่าบอพพมีกะเก็บโฮมคือว่าแหละพี่น้องเลยนี่แหละพอได้เพดานนี่กับน้องตั้งแต่อันเริ่มแรกพี่น้องเ้ยก็ มีเท่านี้แหละเนาะเพดานนี้แล้วก็ปูกระเบื้องอันนี้พี่น้องเลยทางหนาบะพามีแล้วก็ได้ตู้อันนี้พี่น้องเลยนอนก็นอนแบบชิเลยนี่ํำเฮาฮามีแหละอยู่ไปพี่น้องเลยก็โอ้ยใครขื่นกว่าเก่าลายนั่นแหละเนาะนับบ่าวต่อบุญต่อคุณพี่น้องเลยป่ะออกนอกคุณน่ะเอกระชีทายรีวิวให้เบิ้งพี่น้องเลยนี่แหละอันนี้กระบอน เด็ดอยู่ควากินในพี่น้องอยู่นี่หละตู้กับเขากับน้ำกันเลยผมมีบนว่างเด้สะบมมีน้ำอยู่นอกพวกกับพวกซื้อน้ำแท่งเดี๋ยวบ่พมีสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปเบิง่งทีก่อนพี่น้องเอ้ทีว่าจะซื้อเนาะทีว่าเขาจะพ่อนปะลาปะมาพีก่อนนะเออมาพี่ก่อนนะ อย่านางร้ายร้ายม่เถาเรามัดด้วยพี่น้องเลยส่อออย่านางงามหมัดไว้ในหัวเลยอันนี้ให้ขึ้นในหัวเลยน้องหลานเนาะโดยน้องใหม่ก็มี่พี่น้องเลยบุญยากบุญยากัากกนเชื่อได้อย่านางกะตะกี้เนะี่ยเป็นต้ไม้ไผ่นอะอยู่นี่นะตะกี้ก็เป็นกอไผ่พี่น้องเลยพอวันทีเิ่นเป็น่วนมันต้นเนอะแลวก็ส่วนไม้ไผ่แต่ว่าเขาเื้อเขาต้องคุดออก กระแมนยูดอกว่ะคมพี่น้องแต่ว่ายำพลตีลังคาเนาะเห็ดไฮซังกะซีเฮาบุ่มเบี้ยวเ,เบิดนี่แหละอันนี้กะไฮพืชคุดอันนี้กะได้ว่าสิไปไฮยังก่อนนางละตีผู้ใดแถวหมู่บ้านนองเม่ผู้ใดเนะดาะบ่บผัดซาโมซาฟุนพี่น้องเลยไปอยากเอากระถาแบเพิ่นมาแก้เอาใส่สะเล่งกระไฮพิ่นแหละดินบะพมีช้ำเก่าอยู่แหละพี่น้องเลยนี่เนาะพื้นที่มันกับประมาณนี้ ตัวเฮาสิคอต่อออกน้องนังเนาะโดยฟังนั่นพี่น้องเอ้ยที่บอากบากพอมีสิคอซื้อยับออกไปความกว้างก็กคือสองเมตรเนาะแต่ตัวนี้ออกไปพี่น้องเอ๋สองเม็ดยับไปเหลือลวงยาวในเสาสี่เมตรปะนังปะพาไปเบิ่งเนยโดยแต่ก่อนนะ่ะเพียงนี้พี่น้องเอ้ยดินนะเนาะเพียงนี้เนั่นละน,ะนั่น,น,น,นละเนาะเพียงบนน้องละตียืน เลยพี่ละไม่บนซื่อต่อออกอีกพี่น้องเลยมาอยู่บนนี้เนาะบนนี้บาพมีสิพนกับน้องหาหมื่นสี่ร้อยบาทยับออกไปอีกพี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นซอยเขาเข้ามาเขากะต้องหาด้วยตัวเองแน่พี่น้องเลยเพราะว่าเพิ่นซอยเขาซํำนี้เขากะทือว่าบุญลายแหละเนาะเพิ่นกับผู้ใหญ่เพิ่นเบิงผู้เพิ่นซอยเขาเข้ามาเพิ่นกับคือสิ ภูมิใจพี่น้องเลยที่ว่าเฮาสามารถส่วยตัวเองได้ป่าละตีเบิ่งแน่ี่ยงามงามแท้นี่เนาะงามซ้ำกอไผ่มีตอก,กอใหญ่ๆอันนี้ฮะอันนี้มันแก่แล้วบน่นังแก่แล้วตัดอ,อันนั้นได้งามอีหลีพี่น้องเลยกันเหลืองซ้ำไม่ไปบ้านเนาะนะังเพราะว่าดินนี่งามพี่น้องก็ยแต่ว่าบ่มีหน่ำเนาะ สื่อน้ําแหละพี่น้องเลยใส่นางซึ่งใดเสื้อเสื้อนี้เลยอือหดิเสื้อซึ่งใดนี่ดโอ้จะไปยืนบักดูหั่นล่ะเืนี่มันเวดนี่เนาะแม่นต้องมือมือนันจังแทกมอีกอแม่นเฮาสิแทกมอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเบิ่งก่อนเดจากนีมาพี่น้องเนาะจากลครัวเก่าบ่มีมาฮอดนองละตียืน อสองเม็ดเนาะสองเม็ดความยาวจากพุ่นมาจากน้องลาตตี้พูดเลยพี่น้องเลยมาหอดพี่พี่น้องหอดปากคางพี่น้องกะเซาซีสองเม็ดคูณเซาซีพี่น้องเลยแต่กห็หอกกะซื้อเฮกก็ได้ก้นต่อออกเนาะล่ะเนาะโดยมันไกลเฮือนมันไกลเฮือนแล้วมันซีตีรังค่าพี่น้องเลยเดี๋ยวบ่พมีจะให้เบิ่งก่อนนี่เนาะ อต่อออกเบิ่งในกล้องมันคือกว้วงพี่น้องไอ้ที่จริงกะอ,อะอแมนมแลหลายเฮือนซ่านกับประมาณน,นี้บะพมีว่าคันซื่อต่อออกพี่น,ออน้องไอ้กะทิใส่เสาแล้วก็เฮ็ดเฮือนครัวฝั่งนี้นเนาะพอได้โล่งแน่วะว้าโทษละตีเบิ่งอันนี้เป็นคุดเนาะยังโบยังโบแล้วเด้นี่นล่ะเนาะยังตัวนัน้นก็ยัง และพี่น้องเอ้ยก่อนที่เป็นดินงามกับบุ๋มเณรไงเด้เอาซื้อดินป่าก้อนน้ำไม้เพิ่นกับบุ๋มีนามนะ้าเนาะลายทานเพิ่นกโอ้ยว่าแพงโพดว่ะอันนี้เพิ่นกับบุริยาคายเนาะลนะ่ะเนาะโดยคอปันมาเพิ่นคอปันคอแบงพี่น้องเอ้ยเพิ่นบุริยาคายที่แรกเพิ่นว่าอ่าเม็ดละแปดร้อยวันะประมาณนั้นคอได้แต่เจ็ดร้อยพี่น้องเอ้ยแต่มันกระสีเลมเด้ประมาณนี้เนะนะาะล่ะเนาะกัวมกว้อนน้ำไม้นี่ไปชองเม็ด ประมาณสองหยูเนาะลาตีเนาะสองเม็ดเดี๋ยว่าควมยาวที่ซื้อพี่น้องเลยได้หอดลักตัวนี้โดยมันกระแลมได้พี่น้องเลยมันกะบริสีมุนทนได้ประมาณตัวนี้เลยโอ้สาวสี่เม็ดควมก้อนใหม่ตัวนี้โดยตั้งแต่บ่าวพอมียืนหอดพุ่นพี่น้องเลยสุดผู้เลยสาวสี่เม็ดอ่าลวงลวงสันนีสองเม็ดเนาะราคายูทีห้าหมื่นกับสี่ร้อยบาทพี่น้องเลย ว้าโทษมายังนี่ละตีทางวด,ด,ดแดงทางวดแดงกับยานางยามลูกเป็นกอไผ่อันนี้เพิ่นสีอ,า,อาบาะนังเพิ่นเบาะเพิ่นสีตัดเอาได้เลยเพิ่นมาตดัดแล้วแต่มันโมเบิ้ลแต่เพิ่นเพิ่นคลายแต่ว่าเพิ่นสีอ,า,อาบาะเพิ่นอยากได้ลำเฮากับโบย่า,าเพี่น้องเอ๋ยเพราะว่าเฮากับคอน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นกับโบได้อยากคายดอกพี่น้องเดี๋ยความที่ว่าเฮาอยากได้เห็นน้อหลานเนาะ ล้างบ้านพี่น้องเลยเนาะลังบ้านเพราะมีกระไลผักเน่พี่น,อน,น,อน้องเลยเพราะว่าต่อออกต่อออกเนาะดยนี่แหละอันนี้ห้องน้ำมันเป็นบอลอันที่ว่าไห้เครื่องกินิพี่น้องเลยว่าทีต่อออกอีกสามเสาว่ะสองเสาไปนั่งปะย่างไปพูประมาณนี้แหละพี่น้องเลยเล่นน,นี่บนเสือกนี่แล่นอนอนนั่งเนาะโดยทรงเสืน่เลยโดย แต่ว่ามือซื่อแท้ก็ต้องจับเอาแมนมือมือซื่อแท้ก็ต้องให้พนจดแต้มมีในบ้านลงไรเซ็นกันขักแน่พี่น้องเลย<น>แต่อันนี้ถ่ายให้เบิ่งเนาะสี่ประมาณนี้แหละนั่งยางไปดูะ่ะเออประมาณน้องรัตตี้อะไรพี่น้องเย้ยกับ,บนบะพมีนี่ไปบนหัวเขาด้วยแบบน,นี้แ<น>บบน,นี้สิมัง่งหัวเก่ามามา,มาพี่<น>พี่น้องเลยสองเมตรคูณเทาสี่เนาะนอันนี้ก็เป็นของเข้าบอกรืยว่าเพิ่นสีเอาบ่น,นี้นอันนี้นะอื กะบ่ฮู้คือกันโดยามานั่งอย้พี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเออว่ามื้อนี้เฮากะอันนั้นเนาะล่ะเนาะโดยมาเฮ็ดคลิปพี่น้องเอ้ยสําหรับ FC ทามมาเนาะเพิ่นว่าโอ้ยอันมีเงินและซื้อที่ซื้อทางเนาะก็บ่แม่นเดอ้อพี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าเฮาเฮาอยากได้เนาะล่ะเนาะโด อ่าแบบจังใดพี่น้องเลยคือผู้ใหญ่เพิ่นซอยเฮามาเนาะเพิ่นเห็นเนาะหล่ะเนาะผู้ผู้ที่เพิ่นซอยมาเฮาเฮามาหดจุดจุดนี้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่ามามา,มาจุดจุดนี้จากที่ว่าเฮาตะกี้เนาะหล่ะเนาะคือ f c เห็นในทว่าเอซติดตามบัพมีตั้งแต่เริ่มแรกก็คือสิฮูมาหดจุดนี้พี่น้องเอยกา,าเฮา,าก็อยากอยากได้นเนาะหล่ะเนาะอยากได้และน,นี้บัพมีเหตุคลิปพี่น้องกับ่บได้ อาลงคลิปไปก็ยังไห้เพิ่นซื้อไห้กับโบเมนพี่น้องเอ้เนาะคือยังไห้เพิ่นเบิงเฮากัเฮาก็ได้คลิปเนาะละนะ่ะเนาะโดย,โดยแต่ว่าเฮากับพนเนาะพนในราคาห้าหมื่นกับสี่ร้อยบาทแต่าบา่กพมีสิจ่ายเพิ่นกรสามหมื่นกับสี่ร้อยพี่น้องเอ้เนาะยังข้างอยู่ 25, สองหมื่นหาไส้พี่น้องเอ้อันนี้เนาะคือเดือนนี้นี่กับกับโบได้เลยเนาะละนะ่ะเนาะม,มีมีกันเล็กหน่อยเพราได้ซื้อ อะแรงง่ายราะว่าเฮาเฮาซ้ำใส่ทีเฮาพี่น้องเลยเนาะโดยอย่างไรกับคลิปนี้นะพี่น้องเนาะก็ต้องขอ mm. กราบขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อบทดสุขุสุคนอะกับทีมงานช่งยนะูทูปเนาะเอื้อยอ้ผู้ตีเขา่ามาซอยเรือรอบครัวเบ่าพมีเข้ามาเนาะทางเบ่าพมีก็ต้องขอกราบขอบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยเนาะเบ่าพมีอะไกับน้องลาตีกัยังเห็ดทานคือเกาโดยพี่น้องเด้ออะกับยังทําอาชีพเกา กับโบเคยบัาซิลืมกําพืชเนาะแลยกับโบเคยซิลืมตัวต้นวราเฮามาจากไซแล้วเฮามาหอดจุดๆนี่เพาะภัยพี่น้องเลยกันยังคือเกนะ่าเนาะอย่างใดกับฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกําลังใจให้พวกเฮาในเด้อพี่น้องเลยเนาะถึงว่าสิมีคนติดตามหน่อยๆก็ขอให้ติดตามไปนดนๆพี่น้องเลยถทาว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากซอยแบบใดนาราตีเนาะอยากซอยบาพมีก็คือซอยเบ่งคิปให้เ้อพี่น้องเดอนะ้อเนาะเลยกับโปรแกรมโฆษณา นั่นแหละคือซอยบอ่อพามีพี่น้องเลยป้าชิงได้คลิปนี่ก็เฮ่ากบที่ได้ขอจบคลิปด้ยพี่น้องเนะาะมือนี่ก็มาอธิบายราเรื่องที่เรื่องทางที่ว่าน้องละตีป,ปล่อยคลิปไปหลยทานเพื่อนก็ว่าอันอยากให้ผู้ใหญ่ซื่อให้บ่เนะบบาะกะโบพี่น้องเนาะอยากให้เพื่อนเบิงว่าเฮ้านี่ทำมาหอดจุดๆนี่นล l ะนเนาะเลยเฮ้ากะอยากอันอยกกังก็อยากได้เป็นของตัวเองะนะ แบบอย่าพึ่งพาอาศัยตัวเองพี่น้องด้วยที่ว่าอาเพิ่นบริสุทมาเนาะถือว่าเฮามาหอดจุดนี้กันดีใจพี่น้องเลยขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่จะดีซับพอร์ตและก็ให้กำลังใจเนาะไปยังในคลิปนี้ล่าไปแล้วพี่น้องสบายดี